สวัสดีค่ะ พบกับพี่ป้อมในรู้แล้วใจฟู และเรื่องราวของการอ้างอิง และการลงรายการอ้างอิงค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ป้อมจะแนะนำการอ้างอิง และการลงรายการอ้างอิงสำหรับผู้แต่ง2คนค่ะ การอ้างอิงผู้แต่ง2คนนะคะ ตัวอย่างที่ให้มาคือเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ หลักเกณฑ์ก็คือสำหรับคนไทยนะคะ ให้ใส่ชื่อนามสกุลผู้แต่งคนแรก เชื่อมด้วยคำว่าและหรือ ampersand จากนั้นตามด้วยผู้แต่งคนที่2ส่วนผู้แต่งที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ เราจะใช้เฉพาะนามสกุลค่ะ และก็ในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเชื่อมผู้แต่งคนแรกด้วยเครื่องหมาย ampersand แล้วก็ตามด้วยผู้แต่งคนที่2ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อันนี้ขอยกตัวอย่างภาษาไทยก่อนค่ะ การอ้างอิงแบบแรกนะคะ คือการอ้างอิงแบบแทรกในเนื้อหาหรือว่าในแบบท้ายข้อความนะคะ แบบนี้เราจะให้ความสำคัญกับเนื้อหามากกว่าชื่อผู้แต่งค่ะ รูปแบบนะคะก็คือในวงเล็บชื่อผู้แต่งคนแรก เชื่อมด้วยคำว่าและ ตามด้วยชื่อผู้แต่งคนที่2ใช้เครื่องหมายจุลภาคขั้นหรือว่าคอมมานะคะ แล้วก็ปีพิมพ์ จากตัวอย่างนะคะ จะเห็นได้ว่ามีข้อความหรือเนื้อหาจากเอกสารนั้นที่เราเอามาใช้นำมาก่อน เมื่อจบข้อความหรือเนื้อหาจะต้องบอกแหล่งที่มาหรือว่าการอ้างอิงนั่นเองค่ะ ในวงเล็บชื่อผู้แต่งคนแรกคือชูศรีวงศ์รัตนะ เชื่อมด้วยคำว่าและ ตามด้วยผู้แต่งคนที่2คือองค์อาจนายพัฒน์ต่อด้วยเครื่องหมายจุลภาคนะคะ หรือว่าคอมมาตามด้วยปีพิมพ์คือ 2551 วงเล็บปิด ในส่วนรูปแบบการอ้างอิงแบบเชิงบรรยาย หรือว่าแบบเล่าเรื่อง หรือว่าแบบหน้าข้อความนะคะ แบบนี้ให้ความสำคัญกับผู้แต่งมากกว่าเนื้อหาค่ะ ดังนั้นจึงอยู่หน้าข้อความ จากตัวอย่างนะคะ จะเห็นว่าเราจะขึ้นต้นด้วยชื่อผู้แต่ง คือชูศรีวงศ์รัตนะ เชื่อมด้วยคำว่าและ ต่อด้วยชื่อผู้แต่งคนที่2คือองค์อาจนายพัฒน์ ตามด้วยในวงเล็บปีพิมพ์คือ 2551 และตามด้วยข้อความที่เรานำมาจากเอกสารนั้น สำหรับภาษาอังกฤษนะคะ ผู้แต่งที่เป็นชาวต่างชาติให้ใช้เฉพาะนามสกุล จากตัวอย่างรายการนี้นะคะ คนแรกคือแมคคอลลีคนที่2คือคริสเตียนเซนส์ รูปแบบการอ้างอิงแบบแทรกในเนื้อหาหรือว่าแบบท้ายข้อความนะคะ แบบนี้ให้ความสำคัญกับเนื้อหามากกว่าชื่อผู้แต่ง ดังนั้นจึงอยู่ท้ายข้อความ รูปแบบคือทั้งชื่อผู้แต่งและปีพิมพ์จะอยู่ในวงเล็บ โดยผู้แต่งคนแรกเชื่อมด้วย ampersand ต่อด้วยผู้แต่งคนที่2คั่นด้วยคอมมาตามด้วยปีพิมพ์ และวงเล็บปิด ตัวอย่างนะคะ จะเห็นได้ว่ามีข้อความหรือว่าเนื้อหานำมาก่อน เมื่อจบข้อความหรือเนื้อหานั้น จะต้องปรากฏการอ้างอิงในวงเล็บ รูปแบบการอ้างอิงแบบเชิงบรรยาย หรือว่าแบบเล่าเรื่อง หรือว่าแบบหน้าข้อความนะคะ รูปแบบก็คือผู้แต่งคนแรก เชื่อมด้วยแอนต่อด้วยผู้แต่งคนที่2ในวงเล็บปีพิมพ์ แบบนี้ให้ความสำคัญกับชื่อผู้แต่งมากกว่าเนื้อหา จึงอยู่หน้าข้อความ มาดูหลักเกณฑ์การลงรายการอ้างอิงนะคะ หลักเกณฑ์สำหรับภาษาไทยค่ะ ในภาษาไทยนะคะ ให้ใส่ชื่อนามสกุลผู้แต่งคนแรก ต่อด้วยเครื่องหมายจุลภาค หรือว่าที่เราเรียกกันคือคอมมานะคะ เชื่อมด้วยคำว่าและหรือว่า ampersand จากนั้นตามด้วยชื่อนามสกุลผู้แต่งคนที่ 2 กรณีที่มีบรรทัดที่ 2 นะคะ ให้ย่อหน้าเข้าไป 0.5 นิ้วค่ะ รูปแบบก็คือชื่อผู้แต่งคนแรกนะคะคอมมา ตามด้วยคำว่าและ ต่อด้วยชื่อผู้แต่งคนที่ 2 ตัวอย่างนะคะ ชื่อผู้แต่งคนแรกคือชูศรีวงศ์รัตนะ คอมมา ตามด้วยคำว่าและ ต่อด้วยชื่อผู้แต่งคนที่ 2 คือองค์อาจในพัฒน์จุด แล้วก็ปีพิมพ์ เล่มนี้นะคะ มีบรรทัดที่ 2 ค่ะ อย่าลืมว่าย่อหน้าเข้าไป 0.5 นิ้ว มาดูการลงรายการอ้างอิงสำหรับภาษาอังกฤษกันบ้างนะคะ หลักเกณฑ์ก็คือผู้แต่งชาวต่างชาติ ให้ใช้นามสกุล และอักษรย่อชื่อต้นของผู้แต่งคนแรก ตามด้วยเครื่องหมายจุลภาคค่ะ เชื่อมด้วย ampersand จากนั้นตามด้วยนามสกุล และอักษรย่อชื่อต้นของผู้แต่งคนที่ 2 กรณีที่มีบรรทัดที่ 2 นะคะ ให้ย่อหน้าไป 0.5 นิ้วค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ เราใช้ชื่อผู้แต่งคนแรกค่ะ คือแมคคอลลีตามด้วยอักษรย่อของชื่อต้นและชื่อกลาง คอมมา ตามด้วย ampersand ตามด้วยชื่อผู้แต่งคนที่ 2 ค่ะ ก็คือนามสกุลของเขาคือคริสเตนเซน ตามด้วยอักษรย่อของชื่อต้นและชื่อกลาง และมีบรรทัดที่ 2 นะคะ ย่อหน้าเข้าไป 0.5 นิ้วค่ะ สรุปนะคะ การอ้างอิงท้ายข้อความรูปแบบคือ ในวงเล็บ ชื่อผู้แต่งคนแรก ชื่อด้วยคำว่าและหรือ ampersand ตามด้วยชื่อผู้แต่งคนที่ 2 ต่อด้วยจุลภาค ปีพิมพ์ วงเล็บปิด สำหรับการอ้างอิงแบบบรรยายหรือแบบหน้าข้อความนะคะ รูปแบบคือผู้แต่งคนแรก ตามด้วยคำว่าและ ตามด้วยผู้แต่งคนที่ 2 ในวงเล็บปีพิมพ์สำหรับชาวต่างชาติให้ใช้เฉพาะนามสกุล ส่วนรายการอ้างอิงนะคะ รูปแบบคือผู้แต่งคนแรก ต่อด้วยคอมมาเชื่อมด้วยคำว่าและหรือ ampersand ตามด้วยผู้แต่งคนที่ 2สำหรับภาษาอังกฤษ ใช้นามสกุลตามด้วยอักษรย่อของชื่อต้นและชื่อกลาง คั่นด้วยคอมมาตามด้วย ampersand และนามสกุลของชื่อผู้แต่งคนที่ 2 อักษรย่อและชื่อต้นและชื่อกลางค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลย รู้แล้วใจฟู อยากรู้เรื่องราวอื่นใดของการอ้างอิง และการลงรายการอ้างอิงนะคะ ติดตามรู้แล้วใจฟู และสามารถฝากข้อความไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ